Sebo.
ต่อมานะครับผมจะทำการแกะกล่องให้ดูนะครับว่ามีอะไรอยู่ภายในกล่องของเจ้าตัว Sebo EIZEN โฟร์ เค Triple Zoom ตัวนี้นะครับเริ่มแรกนะครับมาดูที่ตัวกล่องเนี่ยตัวใหญ่มากๆครับเพราะว่าของเนี่ยเยอะพอสมควรเลย เมื่อเปิดกล่องออกมานะครับสิ่งแรกที่จะเห็นเลยก็คือกล่องใส่แผงโซลาร์เซลล์นะครับสิ่งแรกที่เราจะเห็นเลยก็คืออะแดปเตอร์นะครับที่เราแถมมาให้ในกล่องต่อไปก็จะเป็นแผงโซลาร์เซลล์นะครับห่อมาในพลาสติกอย่างดีเลย ถัดไปนะครับก็จะเป็นตัวคู่มือการติดตั้งนะครับจะแถมมาให้ซึ่งดูดีมากๆเลยครับต่อมานะครับก็จะเป็นตัวเครื่องนะครับพร้อมกับฐานที่เขาติดมาให้แล้วนะครับอย่างที่เห็นเลยก็จะเป็นตัวกล้องกับตัวเสาอย่างนี้เลย ต่อไปก็จะเป็นแผงนะครับเอาไว้ติดตั้งกับโซลาร์เซลล์นะครับสามารถเอาไปติดตั้งแยกกับตัวกล้องได้นะครับอันนี้ก็จะแถมมาให้อย่างนี้เลย ต่อมานะครับตอนนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์สำหรับติดตั้งต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นน็อตเอยอะไรเอยก็จะอยู่ในนี้นะครับห่อมาให้ในพลาสติกอย่างดีเลย และก็ท้ายที่สุดนะครับก็จะเป็นสาย Type C นะครับที่เอาไว้เสียบเข้ากับกล้องนะครับ